อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตรวจป่าเพชรบูรณ์ปรับแผนเชิงรุก รับนักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันเตรียมลงโทษเจ้าหน้าที่ที่อุทยาน หากพบว่าเกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่า ดร.นิพนธ์ โชติบาล อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บินตรวจพื้นที่ป่าในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ โดยกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีพื้นที่ป่าถูกบุกรุกจำนวนมาก ซึ่งได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมชี้แจงและหามาตรการป้องกันปราบปราม โดยเฉพาะในพื้นที่พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ พบว่ามีผู้บุกรุกป่าอุทยานกว่า 60,000 ไร่ บุกรุกเพื่อปลูกสวนยางพารากว่า 20,000 ไร่ ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ คาดว่าจะสามารถรู้ผลในไม่ช้า ขณะเดียวกันก็ทำการตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ในสังกัด หากตรวจสอบพบว่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบุกรุกป่า การชี้นำเพื่อนำไปสู่การบุกรุก หรือการออกโฉนด ตลอดจนการเรียกรับผลประโยชน์จากการบุกรุกป่า จะดำเนินการอย่างเฉียบขาดทันที อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติกล่าวด้วยว่าพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี แต่ที่ผ่านมาพบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนน้อยที่เข้าไปเที่ยวพักผ่อน ซึ่งจากนี้ไปได้ปรับแผนการปฏิบัติงาน ให้สอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล โดยเบื้องต้นได้เน้นย้ำให้อุทยานแห่งชาติทุกแห่ง ปรับปรุงสถานที่พัก จุดกางเต็นท์ การรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวอุ่นใจ และมีความสุขเหมือนบ้าน เชื่อว่าจะสามารถดึงเม็ดเงินการท่องเที่ยวสู่ประเทศกันมากขึ้น